สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เผยคำพูด 10 ตำรวจตรีนรวิชญ์ตอนไปวางดอกไม้จันทน์ขอหมอกระต่ายอโหสิ หลังจากที่ลาสิกขา 10 ตำรวจตรีนรวิชญ์และร้อยตำรวจตรีนิคม เดินทางออกจากกุฏิไปยังที่พัก มีเพื่อนตำรวจมารอรับ โดยร้อยตำรวจตรีนิคมผู้เป็นพ่อกล่าวว่า หลังจากนี้จะกลับบ้านไปถือศีลห้าที่บ้านอีก 3 วัน ส่วนกระบวนการของคดีขอให้เป็นไปตามกฎหมาย ในฐานะคนเป็นพ่อก็ให้กำลังใจลูกให้สู้ๆ ส่วนจะสู้ขนาดไหนก็แล้วแต่เขา ช่วงนี้เขาน่าจะหนักอยู่ ด้าน 10 ตำรวจตรีนรวิชญ์กล่าวว่า รู้สึกผิดทุกอย่างและขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น สึกเสร็จจะเข้ากระบวนการยุติธรรม ตอนไปวางดอกไม้จันทน์ก็ขอให้พี่เขาไปสู่สุคติ ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ขอให้อโหสิกรรมให้ด้วย ส่วนเรื่องครอบครัวหมอกระต่ายตนยังไม่ได้คุยกับทางนั้น ส่วนเรื่องรถจักรยานยนต์ ยืนยันว่ามีเอกสารรับรองทุกอย่างว่าซื้อมาถูกต้องไม่ผิดกฎหมาย ส่วนเรื่องตรวจตาหลังเกิดเหตุที่โรงพยาบาลตำรวจ เป็นเพราะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยพาไปทำแผล เพราะตาข้างขวาบวม แต่ตนไม่รู้ว่าหมอกระต่ายจะเป็นคนที่ต้องตรวจตาตามใบนัด อาการบาดเจ็บอื่นๆ ยังคงเจ็บแขนและซี่โครงขวา สุดท้ายขอโทษกับครอบครัวหมอกระต่ายในทุกๆ อย่าง ที่บวชเพราะต้องการอุทิศส่วนกุศลให้หมอกระต่าย และที่สึกก็ไม่ได้มีแรงกดดันจากใคร เพียงแค่ครบ 3 วันตามที่กำหนดเท่านั้น ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ